จริงๆเหมือนชีวิตถูกถูกเซตมาให้หาความมั่นคงอ่ะเราก็จะขยันทำงานแน่นอนพอทำงานก็จะเกิดความเครียดพอเครียดมากไปไหนได้ระบายความเครียดด้วยการใช้วิธีการถ่ายรูปจากโทรศัพท์แค่นั้นเองฮะแต่ว่าด้วยพื้นที่ที่เราต้องอาศัยอยู่อ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรที่มัน ออกไป ทำอ่ะเท่าที่นึกออกก็น่าจะเป็น ถ่ายรูปเล่นนี่แหละ การออกไปขี่รถเล่นหรือออกไปถ่ายรูปเนี่ยคือสวรรค์เลย มันจะทำให้ลืมช่วงเครียดๆไปอ่ะเพราะการทำงานมันเครียดอยู่แล้วแหละอาจจะทุกทุกงานอยู่แล้วพอเราได้ไปสนใจแมลงอยู่บนใบไม้ถ่ายรูปเล่นแล้วกันหรือเจอตลาดให้มุมนี้คอมโพสดีมีดูดิมีผ้าสีแดงเต็มไปหมดเลยขายผลไม้อ่ะ ตรงนั้นทำให้เราลืมช่วงที่เราลืมไปอ่ะมันจะกลายเป็นไอ้สิ่งที่เครียดๆมันซอฟต์ลงเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนเรานั่งจมปลักแล้วก็นั่งดื่มแล้วกันแล้วก็คิดไปด้วยมันก็จะเครียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าเรานอนเฉยๆก็เถอะแต่ไอ้ถ่ายรูปเนี่ยมันดันเจอความท้าทายมาก่อนใน อินสตาแกรม นั่นแหละเราเลยรู้ว่าเฮ้ยมันสนุกทำยังไงในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มสนุกกับมัน ก็ปฏิเสธ <laughs> เพราะว่า เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นเป็นผู้นำความคิดของใครได้ เราแค่ทำเพื่อตัวเราเองจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเราเราแค่สนองนี้ตัวเองเฉยๆเราก็เลยปฏิเสธว่า ผมไม่น่าจะเหมาะ พอบอกว่าอ๋อแค่โทรคุยไอเดียเฉยๆเพื่อที่จะสร้างงานสร้างสรรค์ทาง ทางสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยเออแค่โทรคุยก็โอเควะ <laughs> พอเราได้ยินไอเดียคร่าวๆจาก จากพี่แก้วคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ โลกนี้มันสร้างสรรค์แบบน่าทึ่งอะตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าจะเชื่อมโยงยังไงอะระหว่าง creator กับสถาปนิกพอได้ได้ฟังเรื่องราวไอเดียก็แบบยอมรับแล้วว่าเออมันสร้างสรรค์จริงๆ